ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวัยรุ่นทุนน้อยครับอ้าววันนี้พามาดูปานเจริญการช่างครับสองพันยี่สิบห้าครับ นี่ อ่านี่ครับ ปานเจริญการช่างครับเพิ่งมาถึงเมื่อเช้าครับ เพิ่งมีเวลา มาครับตอนค่ำ ตอนนี้ สองพันยี่สิบห้าครับ เลท ทั้งลำครับ ตัวเดิน สิบสองแมงป่อง โซ่สี่สิบแปดข้อดูครับสเปค นี่บอกทุกอย่างครับสายพานมาตรฐาน นี่ครับ ปานเจริญการช่างครับ ตัวนี้เป็น ปั๊มเบอร์ยี่สิบสามครับ ไดกิน มอเตอร์เหมือนเดิมครับคายาบา ช่วงล่างสิบสองไมล์ครับ เครื่อง เจ โอ แปด ซี ครับ เจ ไฟ นี่ครับสองร้อยหกสิบแรงม้า บวกเทอร์โบเข้าไปครับเป็นสองร้อยเจ็ดสิบ เทอร์โบ ที เอฟ ศูนย์แปด สวดทรงองค์เอวสองพันยี่สิบห้าครับ เป็นคันแรกของ คำเขื่อนแก้วก็ว่าได้ครับ ก็จอดในร่มเรียบร้อยครับ เดี๋ยว วันที่ไปลองรถครับเดี๋ยวจะพาไปชมอยู่ ว่าจะเป็นยังไงครับ ปานเจริญ ไม่มีผิดหวังครับ ไม่มีผิดหวัง เก็บเกี่ยวรวงทองครับตัวนี้ปากเขียวน่าจะสองเมตร เก้าสิบหรือเปล่าหรือสามเมตรไม่มั่นใจครับ สเปคก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยววันที่เกี่ยวเดี๋ยวจะไปพาไปชมครับตัวนี้เป็นรถ อุ้มสองตันห้าครับ นี่ สวยๆเลย มุมมองรอๆ ประมาณนี้ครับ โซ่น่าจะสี่สิบแปดข้อครับ เกี่ยวดัน เลททั้งลำ นี่ครับ พัดลมเป่าคาย โอ้จัดเต็มครับจัดให้มาเต็มเลยรถปาน ช่วงล่างใหญ่ครับ เป็นสิบสองแมงป่องครับตัวเดินใหม่ ใช้ยาวๆเลยครับ ไม่ต้องเป็นห่วงครับเรื่องตัวเดิน ของแมงป่องดีแน่นอนครับ roller แมงป่องโซ่แมงป่อง นี่รถปานเจริญครับ นี่ท่อไปข้าวเป็น มอเตอร์ครับ ท่อไซโล เป็นมอเตอร์ตัวนี้ยังเป็นสายพานเหมือนเดิมครับ ตัวนี้ท่อหม้อครับเกลียวข้างในเป็นสายพาน เดี๋ยววันไหนที่ ไปเกี่ยวครับเดี๋ยวจะพาชมครับ นี่ ปั๊มเป็นนี่ได้กินเลยครับ ยอยร้อยสิบห้าคือเก่าครับ ยอยร้อยสิบห้ากอง กองไฮดรอลิกสองลูกครับ กอง กองตัวเดิน แล้วก็อันนี้เป็น กองกอง ไฮดรอลิกยกคอยกท่อ นี่ครับ กองอากาศใหญ่ๆ ก็จะประมาณนี้ครับ รถนี่เทอร์โบ ท่อสวยครับงานโอ้ อย่างแจ่มเลยอะ อย่างแจ่มเลย เครื่องเจิมเรียบร้อยครับ รับรองแจ๋วคือเก่า นี่ครับท้าย รอๆมีใบตัวฟางมาด้วยครับ ตัวฟาง ถังน้ำมันเหลียด โอ้บ้านมันแถมน้ำมันเต็มถัง นี่ครับของแถม แพครับ แพ control ยกคอเนี่ย โอ้แยกเลย ตัวเด่น ช่วงล่างครับ นี่ครับโอ้ service ง่ายครับ กระบอกคู่ กระบอกคู่ นี่บัลลังก์ก็อย่างจำอะบัลลังก์ อืม เอา นี่ครับตัวนี้ปรับได้นะพี่น้อง นะน็อตตัวนี้ครับปรับได้ทำมาใหม่แล้วปรับได้แล้วก็เวลามันติดมันอะไรหมุนได้ อืม อ๋อโอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวพาไปชมวันที่ลองเกี่ยวครับ จะจวดจัดแค่ไหนเดี๋ยวเจอกันครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไปร้านราชาการเกษตรด้วยเด้อคำมันแก้วครับปุ๋ยครับปุ๋ยปุ๋ยอยากได้ปุ๋ยก็ สั่งมาได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ